หายสงสัยกันไปแล้วแหละครับ ว่าสิ่งก่อสร้างสไตล์ภาษายุโรปที่สวยงามย่านบางนา ก็คือโรงเรียนนานาชาติเบิร์กเล่ที่มีหนุ่มนักธุรกิจวัยเพียง 35 ปีเป็นเจ้าของครับ และตอนนี้เราจะมาเปิดเผยทุกแง่มุมธุรกิจที่เขาสร้างขึ้น รวมถึงแนวความคิดที่อาจจะทำให้คุณรวยขึ้นอีก ของผู้ชายคนนี้ครับณัฐพล จุฬางกูร คุณณัฐพลเรารู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นเจ้าของโรงเรียนนานาชาติเบิร์กเล่แห่งนี้
ครับ
แต่ยังมีอีกหลายธุรกิจที่คนไม่ทราบ แล้ววันนี้คุณต้องเปิดเผยให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้กันแล้วครับ นอกจากโรงเรียนแล้วมีอะไรอีกอย่างแรกคือ
สนามกอล์ฟครับผมมีสนามกอล์ฟ2สนาม
สองสนามด้วยกัน
ใช่ครับ
อันแรกอยู่ที่ไหนครับ
อันแรกอยู่ที่เป็นชื่อ Summit Windmill Golf Club อยู่ที่บางนาครับ
สนามกอล์ฟสมิธนี่ของคุณเหรอ
ใช่ครับ
พ่อผมเคยตีที่นั่น ผมไม่รู้เป็นของคุณ ต่อมาอันที่สองคือ
สมิธกินวาเล่เชียงใหม่อยู่ที่เชียงใหม่ครับ
อย่างที่สามคือ
หนังสือนิตยสารนะครับที่ชื่อสมิธ ออนกรีน
ครับ เป็นเกี่ยวกับ
ทำเกี่ยวกับนิตยสารกอล์ฟ
กอล์ฟแสดงว่าเป็นคนที่ชอบกอล์ฟมาก
ใช่ผม โดนให้คุณพ่อฝึกเรียนตั้งแต่เด็กนะฮะกีฬา
คือจับไม้ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณ10 ขวบครับ
และไม่ใช่แค่นั้นมีอีกอะไรอีก
มีทางด้านของอาคารสำนักงานให้เช่า
อายุ 35 ปีนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่แค่นั้นฮะมีอีกอะไรอีกครับ
เงินทุนหลักทรัพย์ไอล่า
ครับ และไม่ใช่แค่นั้นมีอีกนะฮะโรงแรม
ก็จะมีโรงแรมสมิธพาวิเลียนอีกที่หนึ่งครับ
ครับ เยอะมากและเลเมริเดียนนี่คืออะไรฮะ
เลอเมเดียนคือเป็นโครงการที่โรงแรมที่ตอนนี้ผมมีการก่อสร้างอยู่
ครับ
จะใช้เวลาประมาณ15 เดือน
แล้วจะเสร็จ
นะ จะเสร็จใช่
อยู่แถวไหนครับ
อยู่บางนานี่แหละครับ
น้อยไปไหมครับ ธุรกิจของคุณและบ้านคุณ
ผมคิดว่าผมยังสามารถต่อยอดทำธุรกิจอย่างอื่นได้อีกนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมชอบงานทางด้านของบริการเมื่อเวลาที่ ผมสำเร็จจากทางด้านของธุรกิจหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็พยายามคิดจะมีเป้าหมายใหม่ๆมาให้เราได้ทดลองฝีมือเสมอๆก็คิดว่าอีกหน่อยก็คงจะมีเป้าหมายและก็มีธุรกิจอย่างอื่นที่เกิดขึ้นให้เป็น Talk of the Town
พูดตรงๆนะ ผมว่ามันโอเวอร์อ่ะคือไม่ใช่คุณโอเวอร์นะ แต่ว่าแบบชีวิตมันโอเวอร์จริงๆอ่ะเคยรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าเราเป็นเจ้าของทุกอย่างไหมมันรู้สึกว่าเหมือนกับเรามีอำนาจทำทุกอย่างไหม
ของผมเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนทำตามใจฝันก็คือเป็นสิ่งที่มีความใฝ่ฝันคือพอผมทำฝันอันนี้สำเร็จผมก็ไปต่อยอดอีกฝันหนึ่งด้านของการลงทุนเนี่ยก็คงไม่ใช่แบบลงทุนแบบก้าวกระโดดก็คือตู้มเดียวเพราะว่าเราเนี่ยต้องอดออมไว้เหมือนกันในลักษณะที่ว่าอย่างถ้าเกิดทางด้านของธุรกิจเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ไม่คาดฝันเช่นทางด้านของเศรษฐกิจไม่ดีหรือการเมืองหรือไครซิสอะไรต่างๆลักษณะเนี้ยคือเราก็ยังมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่สามารถรันธุรกิจอื่นได้หรือว่าเก็บออมไว้ในลักษณะที่ว่าเผื่อว่าทางด้านของคนที่บ้านเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หลังจากดูแลธุรกิจของครอบครัว ณัฐพลก็ผันตัวเองมาทำงานด้านบริหารตามที่ใจฝันไว้แบบเต็มตัว อย่างธุรกิจสนามกอล์ฟที่เริ่มต้นจากการชอบเล่นกอล์ฟหรือว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ และรวมไปถึงธุรกิจโรงแรมด้วยครับ ต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าคุณณัฐหรือณัฐพลจุฬางกูร เป็นลูกชายลำดับที่ 3 ของตระกูลจากลูกชายทั้งหมด 6 คน ซึ่งคุณพ่อก็คือสรรเสริญจุฬางกูรครับ ผู้ก่อตั้งบริษัท Summit Corporation ผลิตชิ้นส่วนยางอะไหล่รถ รวมถึงธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์มูลค่านับหมื่นล้านบาท และถูกจัดเป็นอันดับมหาเศรษฐีไทยที่รวยที่สุด 20 อันดับ คุณว่าถ้าวันนี้คุณไม่มีคุณพ่อคุณแม่ไม่มีครอบครัวคุณเนี่ยนะฮะ คุณจะมีวันนี้ไหม
ถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานผมว่ามีเพราะผมคิดว่าผมมีความตั้งใจที่จะทำงานแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะทุกวันนี้เงินที่ใช้เป็นลักษณะของการต่อยอดจากธุรกิจหลักส่วนทางด้านของธุรกิจอื่นๆที่เราแตกยอดออกมาทำเนี่ยเป็นเงินที่เราเนี่ย กู้มาจากทางด้านของพ่อแม่ เราจะต้องทำเอาดอกเบี้ยเนี่ยคืนพ่อแม่เหมือนกัน
จริงไหมที่คุณอายมากบางทีไม่อยากให้คนรู้ว่าคุณพอมีจะกิน
ผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธรรมดาจริงๆธรรมดาทั่วไปก็คือไม่ต้องการอวดร่ำอวดรวยเพราะผมก็ไม่รู้ว่าอวดรวยไปแล้วมันจะได้อะไรผลที่ได้มันคืออะไร การเยินยอจากทางด้านของคนรอบข้างเหรอ ที่จะบอกว่าคนนี้ ดีคนนี้รวยผมอยากให้คนน่ะรู้จักผมที่ทางด้านของผมประกอบธุรกิจอะไรหรือผมมีวิสัยทัศน์ที่ดีอย่างไรแต่ไม่อยากให้คนมาแนะนำผมว่าอ๋อคนคนนี้มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้าน
เคยต้องทำอะไรเพื่อสร้างภาพ
ไม่มีเพราะทุกวันนี้ผมก็ไม่จำเป็นอะไรต้องสร้างภาพเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธรรมดาแล้วก็ไม่ได้พิเศษพิโสอะไรกับคนอื่นเลย
ครับ
ผมก็ใช้ชีวิตธรรมดาทุกวันนี้ผมไป กินข้าวที่ตลาดแถวบ้านมากกว่าไปกินข้าวที่โรงแรมภัตตาคารระดับ5ดาวอีกนะครับ
เพราะมันสุกกว่าหรือมันอร่อยกว่า
คือผมรู้สึกว่า ผมชินกับสิ่งแบบนั้นมากกว่าแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเป็นคนชอบข้าวแกงอาหารตามสั่งมากซึ่งผมไม่จำเป็นต้องไปกินสเต็กหรือสปาเกตตี้ตามโรงแรมต่างๆ
ครับ ครับ จำได้เห็นรูปคุณน่ะก่อนหน้านี้ทีมงานมาให้มีช่วงหนึ่งอยู่เมืองนอกอ้วนมาก
ใช่ใช่
แล้วก็ลดลงมายังไงอ่ะ
ก็ออกกำลังกายครับ
5 โลกี่โลนะ
5 โล5 โล
ออกกำลังกาย
ใช่ออกกำลังกายคือทุกอย่างเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราต้องเหมือนมีวินัยในตัวเอง
คือผู้ที่สังเกตว่าคุณจะเป็นคนที่ต้องเป๊ะเนียบมากอย่างนี้ดีกว่า แล้วคุณอายุแค่35แต่หน้ายังเด็กมาก ตอบตรงๆนะฮะว่าทำศัลยกรรมหน้ามา
ไม่มีไม่เคยทำเลย
ทำจมูกมา
ไม่มีครับไม่เคย
ปาก หน้าผาก
จะทำทำไมไม่เคยผมดูดีอยู่แล้ว
ไอ้ผมชอบคุณนะ คุณดูแลรักษาใบหน้ายังไงอะ
ก็คืออย่างแรกเลยก็เราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับใบหน้าแล้วก็รักษาความสะอาดหน้าอยู่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีทางด้านของไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าการเลือกผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
หรือว่าอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คือของผมเนี่ยในลักษณะของการทำงานเนี่ยก็ต้องทำงานให้เต็มที่ ถ้าเวลาการพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่เหมือนกัน ผมสามารถปิดสวิตช์ตัวเองได้เลย ไม่ต้องคิดถึงเรื่องงาน
คุณไม่นึกถึงงานเลย
ไม่นึกถึงงานเลย มันเป็นเวลาว่างที่ผมควรจะใช้ชีวิตกับเวลาว่าง
แต่บางคนทำไม่ได้ไงเขากลับบ้านไปก็ยังนึกถึงไอ้งานที่ค้างคาสมมติว่าเข็นรถขายของเสร็จเนี่ยกลับบ้านไปมันก็ยังนึกเอ๊ะพรุ่งนี้จะหาเงินได้ไหมมันจะปิดสวิตช์ยังไงอ่ะคุณนัท
พวกนี้มันต้องเป็นลักษณะเหมือนมีความระเบียบวินัยในตัวเองนะครับคือมันต้องทำให้เคยชิน
ครับ
ทุกอย่างเดี๋ยวมันก็มาเองฮะ
หน้าที่การงานกับหน้าตาถามตรงๆมันต้องไปด้วยกันไหม
ต้องไปด้วยกันมีความสัมพันธ์กันอย่างใช่อย่างหน้าตาเนี่ยมันเป็นfirst
จริงเหรอ
impression ที่เราเห็นตอนแรก
ครั้งแรกที่เราเห็น
ใช่แล้วก็ทางด้านของผิวหน้าก็มีความสำคัญก็คือผิวหน้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการที่แต่ละคนเนี่ยอยากจะเข้าใกล้ผิวหน้าเราก็ต้องมีความสะอาดสะอ้านเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองซึ่งความมั่นใจในตัวเองนี่ครับจะส่งเสริมให้เกิดบุคลิกภาพที่ดี
โอ้โหผมว่าเขาเลือกคนถูกแล้วนะจริงๆไม่มีใครเหมาะที่จะเป็น endorser เท่ากับตัวคุณแล้วเพราะเหมือนกับจะอินมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาถึงไม่เลือกเราไงว่าเราไม่ได้อินไงผมเป็นคนไม่ค่อยได้ดูแลใบหน้าจริงๆไม่แน่ปีหน้าอาจจะได้ต้องฝากไว้นะ1
รอปีหน้าได้ครับคุณวูดดี้ผมว่า ใช่
ปีจากนี้ไปผมจะพยายามดูแลใบหน้าตัวเองให้ได้มากที่สุดนะอย่างน้อยก็จะได้ตำแหน่งเท่ากับคุณคุณรับสมัครพนักงานแล้วรับสมัครแฟนด้วยไหมครับทุกวันนี้
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับสำหรับแนวความคิดจากปากหนุ่มนักธุรกิจที่กำลังมาแรง เขาจะมาเปิดเผยเคล็ดลับ ความสุขซึ่งจะนำไปสู่ความฝันและความสำเร็จของหลายๆคนห้ามพลาดครับ
เขาบอกว่าเวลาได้เงินมาเนี่ยมันจะทำให้คนเรามีความสุขถ้าวันนี้คุณไม่มีโรงเรียนไม่มีธุรกิจไม่มีเงินเลยเนี่ยคุณคิดว่าคุณสุขได้ไหม โอ้ขนลุกมาก